สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการตั้งค่าของผมที่ผมใช้เล่นอยู่เป็นประจำนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าถ้าผมพูดผิดประการใดไปหรือตกหล่นตรงส่วนใดไปเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเอาละครับถ้าท่านผู้ชมทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับผมอยากที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยปรับมาเป็น Full Screen ก่อนเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพนะครับของการรีด frame rate เนี่ยทำได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับส่วน Resolution เนี่ยผมก็จะปรับเอาไว้ตามขนาดหน้าจอทั้งมวลทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตรงส่วนอันนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมในส่วนของ VSync ผมแนะนำให้เราปิดเอาไว้นะครับซึ่งมันจะทำให้การเล่นของเราเนี่ยไม่ค่อยลื่นไหลสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำนะครับให้เราปิดเลยนะหลักๆแล้วในส่วนของ DISPLAY เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับต่อมาเราจะไปเข้าเรื่องของ QUALITY กันนะครับในส่วนของ Quality Pixel นะครับผมแนะนำให้เราเนี่ยปรับเอาไว้เป็นที่ Custom นะครับเพราะว่าเราจะปรับแต่งทั้งหมดเนี่ยด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ Render Resolution อันนี้เนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้มันอยู่ราวๆประมาณสัก หนึ่งร้อย จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการที่จะให้ภาพมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะปรับไปเป็น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า ก็ได้นะครับแต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันก็จะกินสเปคเรามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะซึ่งต่อมานะครับในส่วนของการ Upscale เนี่ยผมแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้เป็นตัวนี้นะครับสาเหตุที่เราใช้ตัวนี้นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่ามันจะทำให้ภาพเนี่ยนะครับมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราสามารถปรับความต้องการของเราได้นะครับว่าเราต้องการที่จะให้มันเนี่ยมีความคมชัดอยู่ในระดับไหนนั่นเองนะครับซึ่งอันที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณสัก เก้าสิบ นั่นเองนะครับต่อมานะครับในส่วนของรอยหยักเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเราเลือกเป็นอันนี้เนี่ยนะครับภาพในเกมหรือว่าภาพตัวละครหรือว่าภาพในรถนะครับหรือภาพในอาคารเนี่ยนะครับมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นจุดๆรอยจุดๆอ่ะซึ่งมันค่อนข้างที่จะมองแล้วเนี่ยไม่ค่อยสบายตาสักเท่าไหร่นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับอันที่สองเนี่ยภาพที่เรามองเห็นนะครับไม่ว่าจะในตัวละครในอาคารหรือว่าในขอบรถเนี่ยนะครับภาพมันค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็ smooth มากกว่านั่นเองนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถเลือกได้ตามความต้องการของท่านผู้ชมเลยนะครับว่าต้องการแบบไหนมากกว่ากันนะครับในส่วน Video Memory นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะปรับให้เป็นหนึ่งร้อยเลยก็ได้นะครับแต่ผมเนี่ยจะเอาไว้เพียงแค่ แปดสิบห้า ก็พอนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Texture นะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าท่านผู้ชมไม่ซีเรียสเรื่องภาพเนี่ยท่านผู้ชมสามารถปรับเอาไว้ที่ very low ได้เลยนะครับหรือ low ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ค่อยเอ่อโอเคกับภาพผมแนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมปรับเอาไว้ที่ normal ก็ได้นะครับเพราะว่าตรงส่วนนี้เนี่ยในส่วนของรายละเอียดปืนนะครับหรือว่าถุงมือหรือแหวนกำไลนาฬิกาที่เราใส่มาเนี่ยนะครับภาพมันค่อนข้างที่จะดูสวยขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาอันนี้เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะแต่ผมแค่อิงจากภาพประกอบที่เขามีมาให้แค่นั้นนะครับซึ่งทางด้านซ้ายเนี่ยตรงน้ำนะครับมันจะออกแนวเบลอๆเล็กน้อยนะครับแต่ในขณะเดียวกันทางขวามือเนี่ยจะเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่านะครับผมก็เลยเลือกที่จะปรับไว้ที่ normal นั่นเองนะต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของสะเก็ดระเบิดนะครับท่านผู้ชมทางด้านซ้ายมือถ้าเราปรับเอาไว้ low เลยเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า เส้นเอ่อสะเก็ดระเบิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่สวยเลยนะครับ มันจะออกเป็นแนวแบบว่าเหมือนเส้นหยึกๆหยักๆอ่ะนะครับ ในขณะที่ทางขวาเนี่ยภาพมันค่อนข้างที่จะมองแล้วก็ลื่นไหลแล้วก็smooth ตามากกว่านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เวลาที่เราเข้าไปเล่นในเกมนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมต้องการความสวยงามเนี่ยก็สามารถเลือกที่จะปรับเป็น High ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้สามารถปรับได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ Shader Quality นะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถปรับเป็น Low หรือว่า High ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้skin ปืนของเราเนี่ยดูสวยขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ระหว่าง Low กับ High เนี่ยผลของความแตกต่างนะครับเราอาจจะเห็นเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ แต่ในเรื่องของเฟรมเนี่ยเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่า High เนี่ยค่อนข้างที่จะกินในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ Shadow นะครับผมจะปรับไว้ที่ Very Low นะครับเพราะว่าทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยเราจะเห็นเงานะครับมันค่อนข้างที่จะจางนั่นเองนะเมื่อเทียบกันกับทางขวาแล้วเนี่ยสีของเงาค่อนข้างที่จะเข้มแล้วก็ชัดเจนนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนเราใช้งานจริงๆนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยอาจจะเห็นถึงความแตกต่างเนี่ยเล็กน้อยนะครับถ้าจะให้แนะนำเลยก็คือปรับไว้เป็น Very Low เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับในเรื่องของแสงที่ตกกระทบกับ skin ของเรานะครับ หรือว่าอาวุธของเรานั่นเองนะท่านผู้ชม ซึ่งเอ่อผมจะให้ดูท่านผู้ชมดูระหว่างตอนเรา off กับตอนเราเปิดสุดก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของอันนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบหรือว่ารู้สึกสวยเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ในส่วนของ Field of View เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับท่านผู้ชม เริ่มแรกเนี่ยผมจะเริ่มจาก หนึ่งร้อย ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ผมจะบอกทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมันไปในตัวเลยก็แล้วกันนะ ข้อดีของการที่เราใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็อยู่ในระยะที่เห็นได้ชัดเจนนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นท่านผู้ชมเห็นศาลาตรงนี้ไหมครับ มันค่อนข้างที่จะดูใกล้แล้วก็ดูชัดเจนดีใช่ไหมครับ หรือแม้แต่หน้าต่างตรงส่วนนั้นเนี่ยก็ดูใกล้กับเราใช่ไหมครับ ตรงส่วนนี้แหละครับ เมื่อเวลาเรามองเห็นศัตรูหรือว่ามองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็ง่ายนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียของมันเลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือมุมมองที่แคบนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่น ซ้ายมือผมเนี่ยมีรถตู้อยู่ใช่ไหมครับ แต่ผมไม่สามารถที่จะเห็นรถตู้ได้อะเพราะว่าขอบที่เราเห็นเนี่ยมันสุดแค่นี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะเห็นได้เนี่ยเราก็ต้องขยับเมาส์เท่านั้นครับ เนี่ยเราถึงจะเห็นรถตู้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยผมจะลองหันไปกับมุมมองเดิมนะท่านผู้ชมแล้วเราจะปรับ Field of View เนี่ยให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมต้องทำการขยับเมาส์นะครับแต่พอเราปรับ Field of View ให้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปั๊บเนี่ยผมแทบจะไม่ต้องขยับเมาส์เลยนะครับผมสามารถเห็นรถตู้เนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยนั่นเองนะซึ่งตรงจุดนี้แหละครับที่เป็นข้อดีของการปรับไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เป็นข้อดีนะครับนั่นก็คือแรงดีดของปืนเราเนี่ยนะครับจะลดน้อยลงนั่นเองนะในตอนที่เราปรับเอาไว้ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือระยะนะครับที่เรามองเห็นจาก หนึ่งร้อย ได้ก่อนหน้านี้เนี่ยจะดูยาวขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าสมมุตินะครับศัตรูอยู่ในช่วงของระยะกลางถึงในระยะไกลเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นตัวเขาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับโดยรวมหลักๆสำหรับ Field of View แล้วเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองนะหลักๆทั้งมวลทั้งหมดในการตั้งค่าเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับให้เรากดเข้ามาที่ INTERFACE นะครับจากนั้นเนี่ยให้หาคำว่า Minimap นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับท่านผู้ชมทางรูปซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นรูปวงกลมนะครับซึ่งเราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเพราะว่ารูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมองง่ายกว่า แล้วก็ดูกว้างกว่านั่นเองนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการที่จะให้ภาพมันดูสดใสมากขึ้นนะครับหรือว่าสีมันสดมากขึ้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับมาที่ตัวนี้นะจากนั้นเนี่ยกดคลิกซ้ายไปเลยครับตอนแรกของเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับให้เรากดคลิกไปแล้วก็เลือกฟิลเตอร์อันที่สองนะครับต่อมานะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเปลี่ยนอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับก็คืออันนี้ครับเพียงเท่านี้เนี่ยสีในเกมของเรามันก็จะสดขึ้นมาเล็กน้อยแล้วนั่นเองนะครับส่วนต่อมานะครับเวลาที่เราเล่น Warzone แล้วเนี่ยแล้วเรา mark จุดเอาไว้ใช่ไหมครับเป็นสีขาวแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกลมกลืนกับ map ใช่ไหมครับให้เรามาเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเลือกสีที่เราชอบหรือว่าต้องการได้เลยนะครับท่านผู้ชมแค่นี้เนี่ยเวลาเรา mark สีก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยรวมแล้วการตั้งค่าทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าผมพูดผิดประการใดหรือว่าตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.